สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำคืนของวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้มาโซนด้านหน้าที่มีเสียงรถยนต์รบกวนกันหน่อย ด้านหน้าผมก็เป็นรอเทสตัวใหม่นะครับ ผมก็จะรอเอากิ่งนี่นะฮะ รอให้เขาใหญ่หนึ่งสอง สามสี่ รอให้เขาใหญ่ก่อนนะ ผมให้ชื่อเขาว่าแสงทิพย์นะฮะ แสงทิพย์ แสงโสมอยู่ข้างล่าง แสงทิพย์นี่คืออะไรนะ เหล้าใช่ไหม <laughs> เหล้าสี แสงโสมนี่มันอยู่แล้ว แสงทิพย์ ไม่รู้ว่ามีขายหรือเปล่าฮะ ปัจจุบันนะ เราเหล้าบุหรี่นี่แหละ บุหรี่นี่ก็มีหลายยี่ห้อก็ไม่แน่เนาะ ตั้งชื่อให้จดจำง่ายนะเนี่ย ให้ชื่อว่าแสงแสงคือมัน มันสะท้อนตีออกเหมือน อ่า แสงของพลุของอะไรประมาณเนี้ย ผมก็เลยชอบนะครับ แล้วก็อันนี้คือตากิ่งนะครับ เขาพยายามจะแทงแตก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 นึกนึกภาพออกนะ ถ้าแตกแตกแตกออกมาหมด อันนี้ก็จะเป็นน่าสนใจอีกตัวหนึ่ง ยังไม่เคยได้เทสที่ไหน ยังไม่เคยได้เสียบที่ไหน ไม่ใช่กิ่งตอนนะครับ เป็นเพาะเมล็ด เป็นเพาะเมล็ด เอาก็ว่ากันไป ถ้าตัวไหนท็อปท็อปก็จะจับมานะฮะ แสงทิพย์แล้วแสงทิพย์ดูใบครับ ใบสวยด้วยนะ ใบก็คนละแนว แต่ก็คล้ายๆกับ เอ่อ อย่างก็หลังทับทิมนะครับ แต่ว่าอันนี้เงาประหลอดมากกว่า น่าสนใจเลยนะฮะตัวนี้ น่าสนใจสายนี้ ส่วนตัวนี้ผมพามาดูอีก เจ้านี้ก็คือ ผมให้ชื่อว่าเฉาก๊วยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นไม้ดำ จริงๆถ้ารอดูตอนกลางวันก็น่าจะดีนะ เฉาก๊วยนะฮะ เฉาก๊วย เอาไปขึ้นแล้วจำไม่ได้แล้วอยู่ไหน มีเฉาก๊วย มีใจแอนนะฮะ นี่ก็ทั่วไป อันนี้เป็นราชินีดอกดก สายทางภาคใต้นะ ผมก็เอามาเล่น เอามารอดู ดอกใจดอกดกนะ แต่ว่าไม่ใช่ดอกพวง เอามาเล่นนะครับ อันนี้ยักษ์ ยักษ์สิงห์บุรี เพาะเมล็ด ผมลืมไปเมล็ด ผมเพาะได้แล้วมันเละๆอ่ะนะฮะ เพาะแบบไม่สนใจเละ โอ้เสียดายนะ แต่นี้ออกมาเหมือนแม่เลยดูใบ แต่ก็ไม่รู้กว่าจะโผล่ดอกมา นี่เพชรสองแควที่ผมเพาะเอง ก็มีรุ่น รุ่นเพื่อนเขาอยู่ไม่ถึงสิบต้นมั้ง พามาดูตรงนี้ครับ หลายๆท่านที่เคยเมื่อก่อนผมเคยรีวิวไม้ยักษ์แล้วก็ใบด่าง แท้ที่จริงเขาก็คือต้นนี้นะ พอโตมาใบไม่ด่าง เพราะฉะนั้นทำให้ผมกลัวเลย ตอนนี้ก็มีหลายๆท่านที่ทำไม้ออกใบด่างตอนเล็กๆเนี่ยเอามาขาย ขายแพงด้วยนะครับ แล้วผมยังมีอีกนะ แต่ว่าผมก็ยังไม่มั่นใจ ใบด่างแต่เล็กๆอยู่ข้างบนแต่ต้นเล็ก อันนี้ด่างหมดด่างฮาร์ปเลยนะ สวยฮาร์ปก็คือครึ่งขาวครึ่งเขียวอ่ะ โตขึ้นมาโอ้ยเรียบร้อย แต่มันก็ยังหลงเหลืออยู่นะ ผมยังคิดว่ามันจะต้องมีอะไรสักอย่าง แล้วที่สำคัญ ตอนนั้นนะผมเห็นมันเป็นรากทองอยู่เส้นหนึ่ง ผมน่าจะเอาดินกลบเขาไว้แหละ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ เดี๋ยวค่อยดู มีโอกาสก่อน ผมก็เฝ้ารอ มันเป็นลูกของ ของหน้าวัง เอ หก นะครับ เอาพามาดูไปเรื่อยๆ นี่ผมพามาดูไอ้ตอญี่ปุ่น แล้วก็เสียบบ้านนานะฮะ บ้านนาสมัยนั้นเสียบตัววี คอเขาก็ปูดแบบนี้ บ้านนานี้สายของอาจารย์เทิดเกียรติขออนุญาตเอ่ยนามนะ กิ่งแม่นะเข้มอยู่ต้นนี้ แล้วท่านนึกภาพมันเป็นโขดเนาะ แล้วเลี้ยงให้โตทีนี้ เลี้ยงให้โตใหญ่เบ่งตรงนี้ อันนี้มันมันลงดินนะ ถ้าไม่ลงดินก็ก็จะโตกว่านี้เปลี่ยนดิน ไม้อยากเลี้ยงให้โตไม่ยากครับ ก็เปลี่ยนดินตามรอบเขาหกเดือน อาหารเริ่มเสื่อมนะ อาหารในดินเริ่มเสื่อมท่านก็หาดินดีๆโลด มาเปลี่ยนดีๆ อยากให้รากเขามีปัญหาแล้วก็ไปอยู่กลางแดดจัดหมุนให้เขาได้แดดรอบทิศมันก็จะโตเอง โตแล้วห้ามไม่อยู่หรอกครับ ต้นไม้ห้ามยังไงก็ห้ามไม่อยู่ แต่เมื่อมันโตแล้วท่านจะจัดการยังไงกับมันเท่านั้นแหละ <laughs> เอาทันไหม เหมือนต้นนี้นะฮะ โอ้ยลูกยักษ์ดำออแบล็กเนี่ยฮะ เอ้ยผมก็ห้ามไม่อยู่แล้วครับ ห้ามไม่อยู่แล้ว ถ้าแน่นกระถางนี้ก็ เตรียมหาที่แรกผมว่าผมจะเสียบไปไปมาๆมันใหญ่ กิ่งมันเยอะผมก็เลยไม่เสียบปล่อยมันเถอะนะปล่อยมันไป เสียงดังก็ อดทนเอาหน่อยเด้อครับ ทำเลพื้นที่ของผมมันเป็นแบบนี้จะพัฒนาซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วก็ ติดไมโครโฟนก็ยัง ไม่ค่อยจะมีทุนขายต้นไม้ก็ขายได้อยู่นะแต่ว่าผมก็ไป ไปซื้อไปใช้นะครับไม่สั่งอิฐสั่งอะไรสั่งกระถางสั่ง โอ้เยอะแยะนะครับมันก็หมุนหมุนเวียนเวียน ก็ไม่ใช่ว่าจะมีรายดงรายได้อะไรเลยนะมันมันเป็นการเป็นทุนต่อทุนไปเรื่อยแล้วก็ต้องดูแลไม้ส่วนหนึ่งต้องเอามาดูแลไม้ จ้างเขานั่นแหละจ้างคนด้วยตอนนี้ก็ พี่ที่มาทำงานจ้างคนเอ่อรับจ้างให้ แกก็ต้องไปเลี้ยงหลานผมก็จะไม่มีแรงงาน ดูแบบนี้เป็นไงครับ ไม้ยักษ์เนาะ ขึ้นมาแบบนี้ผมเสียบ ราชินีเพชรน้ำพองท่านรอติดตามดูตอนมันใหญ่ก็แล้วกันตอนนี้มันก็ ไม่สวยหรอกเป็นแบบนี้ โอ้ยไม้ตอนสร้างที่ไหนใครจะสวย แต่พอสร้างเสร็จมันก็สวยมันก็พอๆกับ เออศัลยกรรมนั่นแหละ <laughs> ตอนทำมาใหม่ๆก็โอ้สภาพ แต่พอเขาลงตัวเนี่ยโธ่นะฮะ เอ่อ กรุงเก่านะครับผมยังให้เครดิตเขาอยู่ ในเมืองไทยเลยไป ต่างประเทศไม่มีหรอกท่านไปดูไม้ต่างประเทศ ไม่มีนะครับกรุงเก่าเว้นแต่เขาจะซื้อจากประเทศไทยไป ไม่มีนะครับแล้วก็ ทำก็ทำไม่ทันส่วนตัวผมว่า เป็นไม้ที่มีเสน่ห์ตัวท็อปท็อป ของประเทศเลยล่ะสำหรับกรุงเก่านะ พยายามอนุรักษ์เขาให้ได้นะครับอย่าให้เขาหายไปนะ มันมันไม่เหมือน ที่ไหนไม่เหมือนใคร ผมก็ยังพยายามที่จะตัดไปเสียบไปสร้างอยู่ เรื่อยๆนะ เนี่ยถ้ากิ่งสังเกตกิ่งอ่อนๆอวบๆแบบนี้มันมันไปทำได้ดีนะ ก็หาเอาแถวนี้แหละมันงอกออกมาใหม่แล้วก็จะเอาไปทำ เห็นคุณพี่ขออนุญาตใช้คุณพี่เนาะคุณพี่สศิธรแล้วกันขออนุญาตเอ่ยไม่รู้ว่าเอ่ยได้ไหม จะทะเลาะกันไหมครับ <laughs> เอ่ยชื่อออกอากาศวันที่ว่าอีกละ เอ๊ะอันนี้ทำไมผมเกาะป้ายเออมันน่าจะมีอะไรแปลกๆแน่นอนเห็นไหม บางครั้งผมหลงอ่ะ ไม้ยักษ์ด้วย ฟอร์มไม่ดีแต่ผมเกาะป้ายมันมันจะต้องมีอะไรสักอย่าง ผมก็อยากให้ เอ่อเป็นฤดูไม้ออกดอกนะจะได้สวย ย้อนกลับมานะคุณพี่สศิธรท่านกำลังคลั่งกรุงเก่ากำลังติดตามอยู่ ผมก็อยากจะให้มันโตไวๆว่ามันไม่โตนะมันโตช้านะครับ สมสมราคาเขานั่นแหละ ถ้ามีใครขายแต่แต่ให้มันสมบูรณ์หน่อยนะผมผมก็จะซื้ออยู่นะ ซื้อมาเก็บเป็นความสุขเฉยๆนี่แหละครับ ตัวเองก็มีมันมีก็จริงแต่เราก็อยากมี หลายๆต้นหลายๆทรงไว้ดูอะ ให้มีต้นเดียวมันมันไม่รู้รู้สึกมันยังไม่อิ่ม อยากจะมี อีกหลายๆต้นแต่ละต้นก็หลายๆทรงอ่ะมันจะได้ดูไม่เบื่อ ให้มัน อยู่รวมกันเป็นป่าเป็นดงกรุงเก่าเงี้ยก็มีความสุข ชวนชมเนี่ย เดี๋ยว เดินมาเนี่ย จะได้ไม่เสียเที่ยว เล็มหญ้าออกก่อนครับ มีอย่างเอ๊ะกว่านะ ออกมาเนี่ย โอ้ย อย่างผมเนี่ย ผมมีความสุขนะฮะที่ที่มันเป็นป่าเป็นดงชวนชม แล้วก็มีหลากหลายสายพันธุ์ทั้งอาราบิคัมอ้วนเตี้ยทั้งโซโคทั้งไม้สูงทั้งไม้ยักษ์ ไม้สี เออนั่นเห็นไหม มันมันมันหลายรูปแบบผุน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 นะครับมีหลายรูปแบบ ยักษ์ซาอุใบลื่นดอกแดงเห็นไหมผิวก็ แตกลาย ยกตัวอย่างเนาะ เป็นยุคแรกๆเลยนะครับที่ผมได้มา ดูใบเขาอย่างนี้ ใบลื่นเงา เงาประหลอด ท่านอย่าไปตกใจมากนะเรื่องของไม้ใบสวยตอนเล็กๆเนี่ยเขาสวยโตขึ้นมาใบเขาก็ยังคงความสวยอยู่แต่ว่า โครงสร้างเขามันใหญ่ นะ โอ้ยเวลามาทำคลิปแถวนี้ทีไรมันเสียงดัง ดอกแดง ดอกแดงเข้มสดนะฮะต้นนี้ดอกแดง เป็นยักษ์ยักษ์ซาอุ เจ้าของสายพันธุ์เอ่อที่เอามานะอยู่โคราชนะเขาก็บอกว่ายักษ์ซาอุเนาะ ผมก็รู้ เราก็เข้าใจว่ายักษ์ซาอุจะต้องเป็นแบบนี้แต่พอนานๆไปมันเจอยักษ์ซาอุหลายๆตัวก็เลยเข้าใจไม้แล้วล่ะ ประมาณนี้ รู้สึกว่าต้นนี้นี่ มันมีกิ่งอยู่นะ โอ้คุณพี่ดอลล่าทักมาไม่ไม่ไม่รู้ว่า ต้นเดียวกันไหมท่านก็ทักแต่ปลายนี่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  นี่ไง นี่ครับ นี่ดอกแดงแล้วก็ใบเขา ใบเงาใบลื่น ลื่นเงาประหลอดนะเดี๋ยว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  โอ้ยนกของกระได นี่ ดอกก็นีเดอร์นะฮะผมขายเท่าไหร่เนี่ย สี่ร้อยหกสิบ แต่อันนี้ทรงดีนะ ยังอยู่นะครับถ้าถ้าคุณพี่ดอลล่าร์ ดูต้นนี้ก็น่าจะใช่ แต่นี่ผมว่าอยากขายของเลยไม่ไม่ ขายดีไหมเนี่ย ราชินีทุ่งเศรษฐีนะครับแต่ต้นนี้มันมันมันจะไปทำเป็นโคนคู่ได้อะผมก็เลย แต่ถ้าขาย สี่ร้อยแปดสิบ นะ ไม่ไปก็ไม่เป็นไรยินดีนะครับว่าผมจะตัดกิ่งนี้แล้วก็ไปทำโคนคู่ โอ้ยมันกว่าจะได้เนาะ เอา สิบสามนาทีเดี๋ยวมาเดินดูไม้แปลกๆโซนนี้ดีกว่าเนาะ เผื่อมันมีอะไรแปลกเพราะว่าไม่ได้พาเดินดู นานละ อันนี้ <laughs> เอาไว้รอดอกเข้ามาก่อนเนาะผมทำเพชรพิสิทธิ์นะครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งมึงยังไม่นาน มีเวลาผมก็ค่อยทำไม่มีเวลาผมก็ไม่ได้ทำ พวกตระกูลเต็งหนึ่งวังนารายณ์ ก็เหลือไม่กี่ต้น เลี้ยงไปนะฮะ เห็นไหม จากกิ่งเล็กๆก็ทำไว้ชำไว้เรื่อยๆบางครั้งก็หลงไม่รู้ว่ามัน ต้นไหนต้นอะไรโอ้มาแบบนี้ก็ท่าน รอดูดอกมันเท่านั้นแหละ อันนี้ผมเคยขายนะไม่ออกผมก็เลยมาตัดทดเห็นไหม ผมเคยขายนะนี่ กระปุกทองต้นนี้ ตัดทดพอตัดทดมันก็เป็นทรงแล้วทีนี้สวยไหมครับ เบยลีลา <laughs> เอาไว้นี่ละนะครับเอาไว้ยั่วๆท่านผู้ชมไปเรื่อย ฝนลินแล้วนะครับฝนลินภาษาฝน เพชรบ้านนากิ่งถี่ใบเล็ก เดี๋ยวผมจะรอดูดอกเขาก่อนถ้ารู้แล้วเดี๋ยวผมเอาเอากิ่งไปทำดีกว่า ถ้ารอให้ต้นโตน่าจะไม่ทันการ บ้านนาได้นี่บ้านนาใช่ไหม บ้านนาหรือเปล่า เกสรเหมือนจะแลบ ไม่ใช่ชฎาเพชร เอาพี่ต่อถามชฎาเพชรเนาะ ต้นใหญ่ยังไม่ไม่น่ามีนะพี่ถ้ามีมีก็ใหญ่ไปเลยมันส่งไม่ได้ขึ้นกระถางเมตรห้าสิบละ เดินดูให้อยู่ครับไม่มี รู้ไหมครับเนี่ยอะไร กิ่งของถังทองห้าห้าที่ผม อุ้ยเสียบไว้ตั้งนานแล้วยังไปไม่ถึงไหนฮะ ช้านะครับช้า เดินดู เผื่อเจออะไร แปลกๆเนาะ ดอกแปลกใบแปลกอะไรประมาณเนี้ย ก็จะมาจากไม้กลุ่มนี้ทั้งนั้น เอ่อ อันนี้ก็บ้านนาแหละ บ้านนา แต่ว่าเกสรไม่ ไม่ค่อยแลบ นี่ก็บ้านนา อันนี้แปลกๆอยู่ อันนี้ก็ใบแปลกๆ โอ้ย ฝน ฝนมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไม่สบาย พาเดินนิดหน่อยเนาะ อันนี้ไม้ที่ผมให้พี่สาวผมเก็บมาเลี้ยงแบบสเปะสปะไม่เป็นทรง แต่นานๆมันก็เริ่มเป็นทรงนะ เริ่มมีรูปร่างมีอัตลักษณ์ รอติดตามตัวนี้ด้วยนะครับ โอ้ย หมดเจาะคำแพงคำแพง คำแพงอาจารย์ยุทธ <laughs> ดูไม่สะใจเลย นี่ก็บ้านนานะครับ บ้านนา อันนี้เอียงเนี่ย โอ้ ขอท่า รอดูดอกเท่านั้นแหละ เพชรสองแคว ใบก็เงาๆเหมือนต้นที่ผมขายเมื่อคืนนี้เลย อ่า รากสวยๆนะครับ ต้นพันห้า เพชรสองแควต้นนั้นนะ ไปอยู่กับคุณพี่สมทรงแล้ว สวยเลย รากสวย เดี๋ยว ไปถึงท่าน เดี๋ยวท่านจะรู้ <laughs> ไม่ได้ถ่ายยั่วนะฮะ ดอก คือรับประกัน ตลอดแหละนะฮะ ถ้าออกมาสมบูรณ์หน่อย ออกมาเยอะกว่านั้นตกใจเลยแหละ สิบแปดนาที ตรงนี้ก็ไม้ทั่วไป เพชรนนทัน รอดอกเข้ามานะครับ ถึงจะมีความตื่นเต้นเร้าใจ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่มีอะไร เสียงดังหน่อยก็อดเอาเด้อนะ ตรงนี้ก็ราชินี ต้องรอจัดนะครับ ไม่จัดก็ไม่สวย มัน เป็นไงครับ ดอกโดนฝนก็เริ่มแต่ก็ยังสู้อยู่นะ ไม้คุณภาพมันต้องแบบนี้ ยังไงก็อยู่ยังไงก็สู้ อันนี้ผมรวมมิตรต้นนี้รวมมิตรเสียบดอกดกดอกพวงก็บังเอิญนะฮะ ส่วนตัวนี้เจ้าไหนไม่รู้ติดหุ่นติดฝักแต่คิดว่าไม่น่าจะได้ดูดูดู ถ้าแบบแบบนี้แบบนี้เขาไม่หวงเนี่ยแบบนี้ได้ได้ฝักแน่เป็นเป็นแม่พันธุ์ เอา ถ้าอันนี้ไม่ใช่เพชรพินทอง น่าคิดเนาะแต่เหมือนเหมือนเพชรพินทอง อันนี้โซโคมิก อันนี้ไม้ดอกดกอีกต้น ครับ แต่ก็รอติดตามเอาตอนนี้โดนฝนแล้วโอ้ยฝนฝนฝน โอ้ย บ่ไหวครับเริ่มไม่สนุกละ เอาส่งท้ายกันก่อนดีกว่าเพราะว่าฝนมาแล้วเดี๋ยวผมก็จะ ไม่สบายกันอีกนะ ส่งท้ายต้นไหน หาต้นส่งท้ายก่อน นี่ก็ดอกนะครับช่อมาแบบนี้เกาะป้ายเนี่ย นี่ก็ดอกนะครับ สวยสวยสวย นี่ อาราบิคัมตรงแบบนี้ บางครั้งก็ไม่อยากจะขายอยากจะเก็บ <laughs> เก็บไว้ดูแต่ว่ามันก็ ดูไม่ไหวนะครับดูแลไม่ไหวดูแลไม่ทัน เอาอย่างนี้ ผมมี ไม้สายเต็งหนึ่งวังนารายณ์นะครับเพราะเมล็ดตัวนี้ แต่มันเป็น รอยตำหนิตรงนี้นะ ทรงรากตั้งๆนะครับ รากตั้งๆดูนะครับ ดูนะฮะ โอ้ย ถ้าแบบนี้นี่ ครับ รากตั้งนะมันไม่เปลืองกระถางยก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  ก็สวยหมดทุกด้านหัวฟูนะ ดอกดกด้วยนะ แต่ อาจจะไม่ถึงขั้นพวงแต่ดอกดก ครบทุกด้านนะฮะ หัวฟูเลย แต่เพียงแค่ว่า มีตำหนิตรงนี้แต่ถ้าเขาโตเขาใหญ่เขาก็จะกลืนของเขาไป เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อยบาทรวมส่งนะครับ เอา <laughs> พามาดู หนองแซงนะครับหนองแซง ดอกใหญ่แล้วก็แบบนี้หนองแซง ถ้ามันไม่โดนฝนนี่บันเทิงแน่นอน เออผมจะไปไล่เพาะอยู่ผมก็ได้เมล็ดอยู่ก่อนที่เมล็ดเขาจะ เป็นอย่างอื่นไปนะฮะดูดูดูพวงของหนองแซง ดูนะครับ ส่งท้ายกันที่หนองแซงนี่แหละเพชรหนองแซงเนาะเพชรหนองแซง เพชรหนองแซงบ้านหนองแซง ไม้ของอาจารย์ผมเองนะครับ ดู ดอกใหญ่ครับดอกใหญ่เป็นพวงด้วยหนองแซง อ่ะสำหรับค่ำคืนนี้ ขออนุญาต ส่งท้ายกันเข้านอนด้วย เพชรหนองแซงนะครับสวัสดีครับ